มาวันนี้มาเจอพี่ปิณที่บึงทุ่งสร้างอีกแล้วนะครับ พี่ปิณเดินคล่องขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โนโนค่ะ
ตอนนี้ก็จะเดินมือเดียวได้แล้ว
ตอนนี้ฝึกเดินมือเดียวค่ะ
ไวมากนะคุณแม่เนาะ
ใช่
เมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเขายังจับมือสองมืออยู่เลย
ใช่ เขายังไม่กล้าปล่อยมือ
เออ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเดินมือเดียวนะครับ
อาทิตย์นี้ปล่อยข้างหนึ่ง
คงน่าจะไม่เกินอีกสองอาทิตย์ก็น่าจะ
ปล่อยสองมือแล้ว
ปล่อยสองมือแล้วก็เริ่มหัดหัดตั้งไข่เองได้แล้วนะครับ เนาะ พี่ปิณแบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเห็นไหม
เออปินเก่งค่ะ
เอ อ วันนี้เราก็มาดูนกกันเหมือนเดิมนะครับผม เนาะ ก็อยู่ไกลๆพี่เขาครับก็ดูพี่เขาเล่นเนาะ เราก็ชมอยู่ไกลๆนะครับ
โควิดกลับมาอีกแล้วพี่ปิณก็กลัวไม่ไปไหน
โอ้ สวยมากเลยนะครับผม
ว้าว
นะครับ นก
ว้า
แก้วนกมาคอเยอะไปหมดเลยนะครับ
ว
เนาะ ส่วนพี่ปิณก็เป็นนกน้อยของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับ
อื
เออ
ม
เนาะ
ระวังค่ะ Be careful your step ค่ะ
นะครับ ก็กำลังหัดเดินเตาะแตะเตาะแตะ วันนี้ก็ได้หนึ่งขวบกับอีกประมาณ
วันนี้ที่อะไรเอ่ย ยี่สิบสาม
วันนี้ยี่สิบสามก็แปดวัน
แปดวัน
นะหนึ่งขวบกับแปดวันแล้วนะครับ
นั่นนะคะ
หนึ่งขวบเร็วมากเลย
เวลาผ่านไปไวมาก
เหมือนเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เองนะครับ
ใช่ เหมือนเพิ่งแบบว่าอุ้มกันออกมาจากโรงพยาบาลเลย
วันนี้ อืม วันนี้เดินเก่งแล้ว กินข้าวเก่งแล้ว กินข้าวสามมื้อแล้ว
โนโนค่ะ เราไม่แหงบของกินลูก เราไม่แหงบของเล่นลูก
อืม วันนี้ก็อยากเดินแล้วนะครับ เพราะว่าเนี้ยผลจากการเดินเยอะมากทำให้นอนยาว
ใช่ ไม่ตื่นกลางคืนแล้ว
ไม่ตื่นกลางคืนเลยเมื่อวานนี้ครับ ตื่นมาทีตีห้า แล้วเล่นแป๊บนึงก็หลับต่อ ถึงหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าเลยนะครับ เมื่อเช้าเนี้ย เมื่อคืนเนี้ย สุดยอดเลย
เหนื่อยเหรอคะ อ๋อ เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะพักก่อนค่ะพักก่อนค่ะ
เหนื่อยก่อนพักก่อนพักก่อนพักก่อนเนาะ ยืนพิงแม่ก่อน ยืนพิงแม่ก่อน
เฮ้ย เหนื่อยค่ะ
โอ้ พี่ไม่เงียบลูก ไม่เงียบสกปรกค่ะลูก
อุ๊ยสกปรกค่ะ อ่ะแม่จะจับให้
จับ จับได้อย่างเดียวนะคะ ห้ามเหยียบนะคะ
พร้อมยังคะ
ไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วไปแล้วนะครับ ตอนนี้
ด้านนี้ไม่ค่อยถนัดนะ
ตอนนี้กำลังอยากหัดเดินนะครับ แบบเด็กกำลังอยากเดินมากเลย เขารู้ว่าเขาทำได้แล้วเขาก็อยากจะทำไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ ก็เดี๋ยวพอเดินได้คงจะวิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้
ได้ยินเสียงนกไหมคะ?
อืม
อืม พี่ปินบอกคุณพ่อว่าพี่ปินจะเดินให้ได้ก่อนหนึ่งขวบหนึ่งเดือนค่ะ พี่บอกว่าอย่างนี้นะครับ
อ๋อเหนื่อยค่ะ พักเหนื่อยค่ะ พักเหนื่อยค่ะพักเหนื่อย
คุณปินจะทำได้หรือเปล่านะ ปินบอกว่าอย่างนี้นะ
พักเหนื่อยค่ะ
อีก
ยังไม่ขึ้น ยังไม่ปีนแม่ค่ะปินเดินได้อยู่
อีกตั้งยี่สิบกว่าวันสบายเดินได้อยู่แล้วนะครับ จริงๆตอนนี้เขาก็เดินได้แล้วแหละ
แม่จำได้ว่า
นะครับ
คลิปแรกที่ถ่าย ปินหัดเดินตอนสิบเดือนกับยี่สิบกว่าวัน
อืม
คือหัดหัดเดินแบบว่า จับมือสองมือ เดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ
ครับผม
แต่ประมาณสิบเดือนนี่คือยืนตูดโด่งเลย
อืม ยืนแบบว่าก้นงอนอยู่นะครับผม
ใช่
ยืนอยู่ในคอกเนาะ
เวลาผ่านไปไวมาก
มาคืนพ่อดีกว่า
คืนคุณพ่อดีไหมคะ
มาคืนพ่อดีกว่าเนาะได้จับใหม่เนาะ
เอาคืนพ่อจ๋าเนาะ ขอบคุณค่ะ
คืนพ่อเนาะ โอเค โอเค
อ๋อ เอาให้น้องก่อนค่ะเอาให้น้องก่อนค่ะ
ให้น้องก่อนโอ้ขอโทษครับ พ่อขอโทษครับ
โอเคค่ะ เอาจับมือนี้ จับอีกมือหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้โหนกนะครับผม เห็นไหม เยอะมากเลยนะครับ
อุ้ยเจ้าขามาแล้ว ซาร่ามาแล้วลูก
พี่ๆก็
ซาร่ามาแล
เล่นกันตรงนี้เนาะนะค้รับผม
ว ซาร่าจอมซนมาแล้ว
ว้าว เห็นไหมนกสีขาวตัวใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็นกสีชมพู หูน้อยของเรานะครับผม ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เก่งมากครับ
คราวนี้ขอจับสองมือนะคะ
ได้หมดเลย
ถ้าจับสองมือเขาจะไปไวมาก เพราะว่า balance เขาได้
อืม ก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ใช่ แต่เรามาดูกันว่าน้องปินจะกล้าปล่อยมือแม่กับพ่อตอนสอง สองมือตอน ตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
ได้ เราก็จะอัดคลิปไปเรื่อยๆเนาะนะครับ
ใช่
นี่ก็คือเป็น
พัฒนาการไปเรื่อย
พัฒนาของพี่ปินเนาะนะครับ เก็บไว้ให้ปินดูตอนโตเนาะ ลงใน YouTube นะครับ
ใช่
ช่อง Pincha Family เนาะ ใครเห็นพี่ปินเอ็นดูพี่ปินก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ พี่ปินจะทำคลิปน่ารักน่ารักให้ดูทุกวันเลยนะครับผม เนาะ ต่อไปถ้าโควิดหายแล้วเราจะไปรีวิวร้านอาหารทุกวันเลยนะครับผม
อร่อย อร่อย
ไปกินข้าวกันอร่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็คงต้องอยู่ไกลๆผู้คนไปก่อนนะครับ ทานข้าวบ้านเนาะ มาเดินออกกำลังกายแบบนี้ไกลๆเนาะนะครับ บึงทุ่งสร้างเป็นจุดที่เหมาะที่มาเดินมากเลยนะครับ เพราะว่ากว้างขวางแล้วก็ไม่ต้องไปเบียดเสียดกันเนาะ ถ้าไปบึงสีฐานในมขเนี่ยคนก็จะวิ่งกันเยอะไปหมดเลย
ทั้งคนวิ่งคนเล่นว่าว
เราก็จะ ใช่ มันก็จะแบบคนเยอะไปหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะ
เด็กบางคนก็ไปเล่น เอ่อ โรลเลอร์เบลด
ใช่ เราก็เลยเลือกมาที่บึงทุ่งสร้างแบบนี้ทุกวันนะครับ
ล้มเลยค่ะ
อย่างน้อยพี่บินก็ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะลูกเนาะ
เจอ
นะครับผม
อ๋อเหนื่อยเหรอคะเหนื่อยเหรอคะพักก่อนค่ะ เหนื่อยก็พักก่อนแล้วลูกเนาะอ่ะแม่อุ้มพักก่อน
โอเค แม่อุ้มก่อน
คนไหนคนสวย
พักยกก่อนนะคะ
คนไหนคนสวยคะ คนนี้ค่ะ
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะครับ ห้าโมงกว่าๆแล้ว โอ้ย พี่บินเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
พี่ปินเหนื่อยค่ะ
ไปเรากลับไปนั่งที่เสื่อเราดีกว่า แล้วไปกินน้ำกันก่อนดีกว่า นะครับผม
กลับไปเติมพลังเนาะ
เติมพลังกันก่อนเนาะ
ให้น้องปินเติมพลังก่อนนะคะ
เดี๋ยวเติมพลังเสร็จปุ๊บมาเดินต่อนะคะ
ปินเดินมาเป็นสิบนาทีแล้วค่ะ
ดูนะครับ เราอยู่เสื่ออยู่ตรงนู้นนะครับผม
ตกแล้วค่ะคุณพ่อจ๋าเดี๋ยวแม่เอาเอง
นี่ เสื่ออยู่ตรงนี้ โอ้โห นี่ครับ เสื่อตรงนี้เลย แล้วเราก็มาเดินมาถึงตรงนี้เลย ซูมมาดู นี่นะ สุดยอดเลย นะครับ พี่ปินเดินมาน่าจะประมาณเกือบ หนึ่งร้อย เมตรแล้วนะครับผม สุดยอดนะครับ แต่ต่อไปพี่ปินเดินได้ปั่นจักรยานได้ เราก็จะวิ่งรอบบึงทุ่งสร้างแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะให้พี่ปินไถรถโรลเลอร์เบลดเนาะ เป็นรถจักรยานไถนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะออกกำลังกายไปด้วยกันเนาะ ลดหุ่น
กินนกนะคะนกเยอะเนาะ
ลดหุ่น นะครับ
เบิร์ดใช่ไหมคะลูก โอ้ชาเขียวกลับมาหา กลับมาหาเจ้านายแล้ว
นี่เนาะ เดี๋ยวถ้าโตมาพี่ปินชอบนกแบบนี้เราก็ค่อยว่ากันให้พี่ปินเรียนรู้ไปก่อนเนาะนะครับ
ใช่ ใช่แล
น้องปินต้องหัดดูแลนกได้ดูแลตัวเองได้ก่อนนะคะ
้ว โอเคไหม
ถึงจะต้องเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ
โอเคไหมคะ
เออ ต้องทานข้าวเองให้ได้ก่อน ทานข้าวเองแล้วก็สามารถดูแลนกได้ ป้อนข้าวนกได้เหมือนกันเนาะ
โอเคไหมคะ
เออ ต้องอาบน้ำแต่งตัวตัวเองได้ก่อนนะคะ โอเคไหมคุณพี่ปินเนาะ
ปินโอเคไหม
อืม พี่ปินโอเคแล้วนะครับ พี่ปินเป็นเด็กดีมากเลย เก่งขึ้นทุกวัน
เก่งไหมคะ คนนี้เก่งไหมคะ
อืม
คนไหนเก่งที่หนึ่งยกมือขึ้น
ตอนนี้ก็หัดตบมือแปะๆเป็นแล้วนะ เดี๋ยวก็จะบายบายเป็นละ เดี๋ยวก็ต้องหัดให้พี่ปินบายบายก่อน
ต้องส ต้องสวัสดีให้ได้ ต้องบายบายให้ได
ใช้่
ใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ ใครที่อยากมีลูกน่ารักน่ารักนะ ลองดูพี่ปินเป็นตัวอย่างนะครับ พี่ปินน่ารัก จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
<laughs> ปิน จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ไม่หยับนะคะไม่หยับนะคะ
โอเควันนี้พี่ปินขอไปพักเหนื่อย แล้วก็เดินต่อกันก่อนนะคะ
พี่ปินไปเติมพลังก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ โอเคแล้ว
โอเคปินบอก
โอเค